เบามือหน่อยนะคุณพี่
นี่แน่
<laughs>
เอา
ไม่เบาแล้ว
<laughs> เปิดมา ป๊อปใส่ก่อนเลย ใส่เหยาก่อนเลยเฮ้อ
ป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อก เมื่อไหร่พี่จะส่งคลิป <laughs>
ฮะ
ใจเย็นนะน้องพี่ยังไม่ได้อัดคลิปเลย
โดนบอกฮะ เมื่อไหร่จะส่ง footage
เออไม่ส่ง
เฮ้อ เหยาไม่ยอมแล้ว handspring
เอา what
ป๊อปแบบนบ
อะไรวะ
ป๊อปแบบนบไม่ให้ แค่จุดไฟแค้นแล้วจังหวะนี้ป๊อปเวียงเหยาไปจากนั้น ฟาดลงกับพื้น เอาแล้วเหยาชาร์จแล้ว เหยาชาร์จแล้ว handspring ทำอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมจะแก้เขิน
เสียวรวบกด ไม่ได้เหยาไม่ยอม นะฮะ เหยาขอเด้งหนึ่งเด้งสองจากนั้นศอกมหาชนเฮ้อ พัดสั่งหลบได้แต่เหยาก็ไม่ยอมเช่นกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันหลบได้ที่กันเอ้ย
เหยาบอกให้หลบแค่นี้แหละเฮ้อพัดสั่งโดนเข้า turnbuckle จากนั้นบิดแขน
โทรหามาชวนเหยาไปกินข้าวเอ้ย
ยี่แหน่พัดสั่งไม่ยอมนะฮะแล้วเมื่อกี้ทำอะไร จับ small package suplex เลยไงแล้วจับกดทันทีนะกรรมการนับหนึ่ง สองและเอาโอ้ยเกือบ บีบคอ และเอาไม่ได้เลยเหยาไม่ยอมโดดถีบแต่คุณทศยังนิ่งอยู่ยังไม่ล้ม
เอาตัวใหญ่ซะขนาดนั้นวะ
<laughs> ยังเอาไม่ลงเอาทศไม่ลง <laughs> เหยาก็ต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว
คุณทศตัวใหญ่เกินเฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเหยาเอาลงแล้ว เอาลงแล้ว ยังไงดี
ปล่อยผมเถอะ ปล่อยผมก่อน
เอา <laughs> ยังไม่ยอมแต่คือโดนรถตบหน้าแต่เหยาขอสวนเวียงเด้งเชือกไปจากนั้นเอา basement dropkick basement kick เหยากดทันที
ยังไงยักษ์ของเราจะล้มไหม
กดเลย
หนึ่ง
ไม่
สอง
ไหนไม่
ยัง <laughs> ทศไม่ยอม
นี่เป็นความเป็นจริงเหมือนเราพาเหยาลดน้ำหนักอะฮะ
ปล่อยผมเถอะผมเหนื่อย
เอา skull crushing finale ครับกดทันทีการนับหนึ่ง
แค่นั่งเฉยๆผมก็เหนื่อยละเออ
สอง ยัง
การแอบไปอ่างมือ
กรรมการขอจับมือหน่อย จับอุ้ยยูชะ ซับเอาจะ springboard แต่เหยาไม่ให้บินนะฮะ คนจะบินเอา basement dropkick ท่าไม้ตายโดนไปแล้ว
กดไป
ยูชาจะไหวหรือไม่หนึ่ง สอง เอาง่ายๆ
เดี๋ยว
ง่ายๆ
โอ้โฮไม่ออมไมค์กันเลยอะ
มันไส้ เดี๋ยวมันไส้
<chuckles>
เอ็กไกเซอร์ยังเดินไม่ถึงบ้านเลย
เลย
เอ็กไกเซอร์ยังเดินไม่ถึงบ้านเลยอะไรครับเนี่ย เหงาเมื่อไหวแล้ว
พี่แกเล่นเหยียบมุมเลยอะวะ
แหม ลุกขึ้นมา ลุกมาเหยา ด้วยพลังแห่งผู้อาวุโส เอาเหยา reverse ได้เหวี่ยงเข้า turnbuckle
คิดว่า คุณที่ท่านคิดว่าคุณหน้าขาวแล้วคุณจะติดบอมอย่างนั้นเหรอผมก็แค่เลือกพื้นที่มัน ดูสว่างขึ้นเท่านั้นเอง
ฟาดเชือกแบบนี้ ฟาดเชือกแบบนี้ ยังไงดี DDT
ดี ดีนะมันเซ็นเซอร์ไว้
เอาแล้วหนูชาเขียว หนูชาเขียวกลับมาแล้ว
ดีนะที่เชือกเซ็นเซอร์ไว้
อีกเชือกเซนเซอร์เอาละหนูชาเขียวจะชาร์จหรือไม่ หนูชาเขียวขอจับล็อกล็อกคอ ล็อกเลยล็อกเลยเหยายอมไม่ยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมทนได้หรือไม่เหยาจะทนได้หรือไม่เหยายังทนได้อยู่ เหยายังไม่ยอม หนูชาเขียวขึ้นเชือกเส้นที่สองขอทรมานต่อเลย เอาแล้วหนูชาเขียวจับกดเหยา กรรมการนับ 1 2และเอา <laughs> จบที่หนูชาเขียวนะฮะ